สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมอยู่กับกบนะครับเช่นเคยนะครับวันนี้ ขอบคุณลูกค้ามากนะครับเมื่อวานนี้แชทแตกนะครับรักเอนะครับกระถางกันร้อยห้าสิบครับโดนด่าด้วยครับผม <laughs> วานโดนบ่นด้วยครับ เขาบอกเป็นไม้ที่เขาเก็บไว้ก่อนนะครับแต่ว่าผมเอามาลงขายครับ <laughs> แจ้งเขาไปครับ ได้เรื่องครับโดนด่าไปเลยหนึ่งดอก วันนี้เขาให้ผมมาทำคลิปให้อีกแล้วครับเขาไปทำกับข้าวครับวันนี้เขาเข้าครัวครับทำกับข้าวอยู่ เขาบอกว่าถ่ายให้สักสิบนาทียี่สิบนาทีหน่อยนะครับเดี๋ยวจะพามาดูครับวันนี้ผมจะขายอะไรเขาอีก นะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับว่าผมจะขายอะไรเขาอีกนะครับ ตู้นี้คือ อื้อหือ อันนี้เอาตู้นี้แหละเอาตู้นี้แหละเอาตู้นี้แหละไม้สวยเยอะดีครับเอาตู้นี้แหละ เอาแบบราคา เทพๆเลยไหมครับ ผมไม่รู้ว่า เอาตู้นี้ตู้เดียวเลย วันนี้ มหาอำนาจ นี่มหาอำนาจสวยๆเอาฝนก็จะตกครับตอนนี้ ตกไปแล้วรอบนึงฮะกำลังจะ ลงเม็ดอีกแล้วอันนี้มหาอำนาจนะครับผม มหาอำนาจสวยๆนะครับผม กระถางหกนะครับสองร้อยรวมส่งนะครับผมมีสี่กระถางนะครับมหาอำนาจนะครับ กระถางหกนะครับสองร้อยรวมส่งนะครับผม สวยๆเลยมีสี่กระถางนะครับดูสวยมากมหาอำนาจนะครับ ซื้อไป ปลูกตั้งไว้หน้าบ้านครับจะมีอำนาจวาสนาดีนะครับต้นนี้มหาอำนาจ เอา อ่า โอ้โห อันนี้ปราสาททองนะครับ สองต้นเลยครับหนึ่งร้อยบาทนะครับกระถางนี้ให้หนึ่งร้อยบาท สองต้นนะสวยมากเลยเดี๋ยวกัน เอาแบบราคารวมส่งเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องอันนี้นะครับ เอาร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับสองต้นนี้นะครับปราสาททองนะครับสวยๆเลยแดงๆเลยนะครับปราสาททองครับ ร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม ปกติถ้าเกิดผมขายร้อยนึงก็ค่าส่งหกสิบนะครับปลายทางก็แปดสิบอันนี้เอาร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับปราสาททองต้นนี้นะครับ ปราสาททองนะครับสวยๆเลยครับสองต้นนะครับในกระถางเดียว ครับร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ ชายชนนะครับชายชนกระถางหกร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับชายชนนะครับ เป็นไม้ที่อมตะนะครับชายชนนะทุกบ้านน่าจะมีหมดแล้วนะมั้งผมว่า ร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ นางรากสดครับป้ายสวยๆนะครับ กระถางหกขอ สองร้อยรวมส่งนะครับนางรากสด ป้ายทุกใบครับสองร้อยรวมส่งนะครับกระถางหกนะครับ ขายแต่กระถางหกเลยดีกว่า อ่ามาครับนี่ อัสดงชงโคนะครับผมอัสดงชงโคนะครับไม้สวยๆนะครับ อันนี้เอาที่อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบนะเจ็ดร้อยห้าสิบรวมส่งครับอัสดงชงโคมีสองกระถางนะครับ นะครับผมเห็นเขาลงขายกันอยู่ กระถางสี่เล็กๆนะขายกันอยู่แปดเก้าร้อยนะครับวันนี้กระถางหกนะครับอัสดงชงโคให้เจ็ดร้อยห้าสิบรวมส่งครับมีสองกระถางนะครับ มีสองกระถางนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะโดนหรือเปล่า สวยๆเลยนะครับอัสดงชงโคนะครับ ฝนก็ลงเม็ดแล้วครับตอนนี้ อัสดงชงโคนะครับกระถางใหญ่โอ้โห อันนี้ลูกไม้นะครับลูกไม้เอาสองร้อยห้าสิบรวมส่งกระถางหกครับต้นนี้ ลูกไม้นะด่างชมพูนะครับด่างชมพูนะครับ นะครับด่างชมพูนะครับไม่ใช่ไม้สีชมพูด่างชมพูนะครับนี่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าแม่ค้าเขาเคยขายหรือเปล่า แต่ผมซื้อมาแพงนะของอังคารนะ อันนี้ของอังคารนะครับ ของอังคารสี่ร้อยรวมส่งนะครับผมเป็นบอนใบหอกนะครับ เขาอังคารนะครับในตลาดไม่ค่อยมีขายนะครับไม่ค่อยเห็นด้วย เขาอังคารนะครับผม สี่ร้อยรวมส่งมีสองกระถางนะครับแบ่งให้สองกระถางนะครับมีอยู่สองกระถางนะครับ เขาอังคารนะครับเป็นไม้ใบหอกนะครับ นี่ครับด่างชมพูสวยๆเลยนะครับ หวานนะครับวันนี้มาสายหวานเลย ของอังคารนะสี่ร้อยรวมส่งครับมีสองกระถางนะครับ สวยมาก นะครับ อันนี้อะไร อันนี้ก็นางรากสดนะครับนางรากสดสองร้อยรวมส่งครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาถามแม่ค้าได้นะครับ แต่เมื่อวานนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับรักเอยนะครับกระถางร้อยห้าสิบนะครับ ลงปุ๊บได้ขายเลยครับขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่ชอบบอนสีของสวนเรานะครับ อันนี้ดารานะดารานพรัตน์นะครับ ใครชอบไหมครับดาราอันนี้ผมเพิ่งเอามาลองทำอกกระโจมดูต้นใหญ่นะครับ นี่ ดาราต้นนี้ให้สองพันห้านะ ลูกค้าสนใจ นะครับก็ ขายให้ได้นะครับสองพันห้าพร้อม ยังไม่ค่อยมีหัวหรอกดาราไซส์นี้เพราะว่าดาราเป็นไม้ที่หัวเล็กนะครับหัวไม่ใหญ่ หัวเขาจะไม่ใหญ่นะครับ ดารานพรัตน์นะครับถ้าใคร บ้านใครมีแล้วอยากผ่าทำจำนวน อย่าทำชิ้นเล็กนะครับผ่าชิ้นเล็กเขาจะไม่ค่อยป้ายนะครับดารานพรัตน์นะครับ เขาจะไม่ค่อยป้ายนะครับ ต้องผ่าชิ้นใหญ่ๆครับ ถึงจะป้ายครับ บางต้น ผมเห็นเขาผ่ากันอย่างหัวหนึ่งเขาผ่าได้แค่ เจ็ดแปด ชิ้นนี่นะครับ อันนี้เป็นหน่อนะครับ เป็นหน่อนะครับเป็นไม้หน่อ รัตนสินกระถางหกนะครับไม้หน่อสองร้อยรวมส่งนะครับผม สองร้อยรวมส่งนะครับผม รัตนสินกระถางหกใหญ่ๆสวยๆเป็นไม้หน่อนะครับสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ รัตนสินนะครับ รัตนสินนะครับสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ อันนี้อะไร พันเรืองเป็นกอเลยครับพันเรืองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับเป็นกอเลยนะครับพันเรืองนะครับ พันเรืองนะครับพันเรืองร้อยห้าสิบรวมส่งครับมีสามต้นนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับพันเรืองนะครับ ร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมพันเรืองนะครับ มณีวาสนาต้นนี้ยังไม่ไปเลยมีใครไม่มีใครชอบเลยเหรอสวยนะ เนี่ยสามร้อยรวมส่งมณีวาสนาครับผม แต่ต้นเล็กไปแล้ว เหลือไม่กี่ต้นแล้วนะครับที่สวนเนี่ยอันต้นนี้ให้สามร้อยรวมส่งครับมณีวาสนานะครับ ครับลูกค้าใดสนใจก็ทักมาถามได้นะครับมณีวาสนานะครับสามร้อยรวมส่งนะครับ ให้ผมขาย น้ำเมืองนนท์แผง นะครับแต่ผมยังไม่เจอนะครับน้ำเมืองนนท์แผงนะครับ สวยนะครับเป็นไม้สวยนะครับน้ำเมืองนนท์เนี่ย ขายน้ำเมืองนนท์ให้หน่อยก็บอก เดี๋ยวผมจะพาไปหาดูน้ำเมืองนนท์ อันนี้ อันนี้คือเพชรสุวรรณโชตินะครับเพชรสุวรรณโชติสามร้อยรวมส่งนะครับ กระถางใหญ่แล้วนะครับ เอาไปนี่ขึ้นกระถางแปดกระถางเก้าได้เลยนะสวยๆเลยดึงใบเบี้ยวกันนะมันหลุดมันเหลืองฮะ เพชรสุวรรณโชตินะครับด่างให้สวยเลยนะครับเพชรสุวรรณโชตินะครับ นี่ สวยนะครับ นิ่งๆหน่อยนี่ นี่ สวยนะครับเพชรสุวรรณโชตินะครับสามร้อยรวมส่งนะครับตัวนี้ อันนี้เจ้าปอยแก้วกระถางสี่นะครับสองร้อยรวมส่งไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ได้เลยหรือจะเอากระถางหกเลย อันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อืม บอกเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับเจ้าปอยแก้วนะครับ ลายปลาคาร์ฟสวยๆเลยนะครับอืม นะครับสองร้อยห้าสิบรวมส่งมีสองเอ่อกระถางสี่นี่สองร้อยกระถางหกสองร้อยห้าสิบนะครับ เจ้าปอยแก้วนะครับรวมส่งนะครับ หลุดโอ้โหนี่เจอแล้ว อันนี้ก็ดูกระบี่นายร้อยกันกระบี่นายร้อยร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับกระถางห้านะครับ สวยๆนะครับกระบี่นายร้อยนะครับ ร้อยห้าสิบรวมส่งครับ นี่ แม่ค้าบอกว่าขายให้น้อยต้นนี้ น้าเมืองนนท์แผงต้นนี้ขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ สวยๆเลยวันนี้ไม่มีรักเอยนะครับผมท่านผู้ชมครับ นะครับ สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับหน้าเมืองนนท์นะครับต้นนี้นะหน้าเมืองนนท์แผงนะครับ สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นศิลานักปราชญ์นะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจครับต้นนี้สวยมากครับใครสนใจก็ทักมาถามแม่ค้านะครับ แคปแล้วก็ทักมาถามแม่ค้าด้วยนะครับตอนนี้ถามราคาเขาสวยครับไม่ปักชื่อผมก็จำไม่ค่อยได้ครับ สวยๆนะครับผมขายแต่กระถางใหญ่นะครับ อืมชายชนป้ายสวยๆอย่างนี้สองร้อยรวมส่งนะครับ ป้ายสวยป้ายทุกใบนะครับชายชนนะครับสองร้อยรวมส่งครับกระถางนี้ครับ ป้ายสวยป้ายทุกใบนะครับ พอเขาลงคลิปเสร็จเมื่อวานนี้ ขับรถอยู่เขาก็ถามผมว่ารักเอ้ยขายเท่าไหร่ผมบอกร้อยห้าสิบ ขายได้ยังไงร้อยห้าสิบบนผมใหญ่เลยฉันเก็บไว้อยู่เขาบอก <laughs> <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ก็ขายไปแล้ว ไม่กล้าพูดต่อ ขายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็น้ำเมืองนนท์นะครับ น้ำเมืองนนท์แผงสองร้อยห้าสิบนะครับ น้ำเมืองนนท์แผงสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม สองร้อยห้าสิบรวมส่ง อ่าต้นนี้ก็สวยทำไมไปยากจังเลยไม่มีใครชอบเลยหรือไงครับเนี่ยสวยๆเลยนะผมมีมานป้ายลึกๆชัดๆอย่างเงี้ย เนี่ยกระถางหกนะ เอาไปขึ้นกระถางแปดตั้งดูฟอร์มสวยๆได้เลยนะเนี่ยสวยนะครับเนี่ย สวยมากต้นเนี้ยเอาไปที่สองร้อยห้าเออสองร้อยรวมส่งนะผมพิมานสองร้อยรวมส่งนะกระถางหกสวยๆนะ มีก็มีสองกระถางนะ ป้ายสวยๆอย่างเงี้ย เนี่ย อึ๊บ เอากระถางนี้ก่อน นี่มีสองกระถางนะเอาสองร้อยรวมส่งนะ นี่สวยๆเลย อ่ะ กระถางห้าใบใหญ่ <laughs> กระถางหก ใบเล็กกว่านิดนึงนะกระถางห้าก็สวยนะแต่ไม่รู้ว่าเขาขายเท่าไหร่แต่ผม ไลฟ์ผมนะ สองร้อยรวมส่งนะครับผมสองร้อยรวมส่งนะผมพี่มันสวยๆนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าแม่ค้าเขาขายอยู่เท่าไหร่อ่า ก็ให้ผมขายผมก็ขายครับผมก็ขายราคาของผม นี่นี่ ขายอย่างเดียวครับ เมืองแปดริ้ว เมืองแปดริ้วขอสามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับกระถางหกนะครับสวยๆครับเมืองแปดริ้วมีต้นเดียวนะครับ มีสองต้นนะครับกระถางหก สามร้อยห้าสิบนะครับนี่ ต้นแม่สวยมากครับเป็นบอนใบกลมนะครับผม สวยจริงๆนะผม นี่เมืองแปดริ้วนะครับ สามร้อยห้าสิบรวมส่ง อับสรนะครับร้อยห้าสิบรวมส่งนะมีสองกระถางนะอับสรไซนี่กระถางห้านะครับ ร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ อันนี้ก็สวย เทียบเทวฤทธิ์นะครับ สวยๆเลย เทียบเทวฤทธิ์ป้ายด่างสวยๆอย่างนี้ขอสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับโอ้โหป้าย ป้ายโหดเหลือเกินนะป้ายลึกนะครับ สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ ธาตุบางแก้วนะครับสวยๆเลยนะครับต้นใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้ ร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ สวยๆเลยนะครับธาตุบางแก้วนะครับ สวยใหญ่เลย น้ำเมืองนนท์ต้นนี้ด่างเยอะหน่อย น้ำเมืองนนท์แผงต้นนี้ขอสามร้อยรวมส่งนะครับ นี่กระถางหกครับด่างทุกใบนะครับด่างทุกใบนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่รอดมาแล้ว สวยนะครับสวยสวยจริงๆสามร้อยรวมส่งนะครับน้ำเมืองนนท์แผงต้นนี้ครับ อันนี้เท้าลำไพนะครับ เท้าลำไพนี่ สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ ป้ายสวยๆเลยนะครับใหญ่นะเอาไปขึ้นกระถางแปดกระถางเก้าได้เลยนะครับสวยนะครับเท้าลำไพนะครับ สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ สวยๆเลยครับ ให้มันสมฉายากบไม้ใหญ่เลยครับเนี่ย สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับก็ขึ้นกระถางแปดกระถางเก้าโตเลย โตเลยครับเอาไปไม่ต้องเลี้ยงนานครับโตเลยนะครับ เอาไปสวยเลย อันนี้ทิพวารีนะครับดารานพรัตน์นะครับผ่า แผงแดงหมดเป็นทิพวารีนะครับ ใบดกๆอย่างนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับกระถางหกนะครับผมใครอยากตั้งไม้ประกวดก็ตัวนี้เลยครับสามนิ้วห้านิ้วนะครับนี่ สวยๆเลยครับลองตั้งกันดูเผื่อมีงานใกล้บ้านจะได้ยกไปประกวดเลยครับ สวยๆเลยนะครับสามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ ขายไปก็เกรงใจเมียไปครับผม กลัว <laughs> ขายไปก็เกรงใจเมียครับช่วงนี้ อันนี้เป็นบอนที่ลูกค้า ตู้นี้เป็นบอนที่ลูกค้าสั่งไว้ครับรอส่งนะครับนี่ตู้นี้นะ รอส่งนะครับเราก็จะ ตั้งไว้ให้เขา นะครับทำฟอร์มให้เขาครับ ลูกค้ายังไม่พร้อมรับเราก็เก็บไว้ให้นะครับโทรมาสั่งเราก็จะเก็บเข้าตู้นี้ไว้ อสงไขย ไม่รู้ว่าเขาจะทำจำนวนหรือเปล่าเห็นเขายกออกมาแล้ว มันจะสวยๆเลย ตู้นี้มีแต่สวยๆนะครับ โอ้โห เทพเทวฤทธิ์นะครับต้นนี้ เทพเทวฤทธิ์ต้นนี้นะครับด่างสวยนะครับใบดกด้วยนะครับตั้งได้เลยโอ้หน้าตาประกวดจังเลยต้นนี้ สวยมากเลยหน้าตาหน้าไปตั้งประกวดมากเลยกระถางหกนะครับลูกค้าสนใจก็ ต้นนี้นะ ต้นนี้นะสวยๆนี่นะ สามร้อยรวมส่งให้ครับ ส่วนต้นนี้ใบน้อยหน่อยครับโอ้ใบนี้มันเหลืองแล้วดึงออกเลยไม่สวยเท่าไหร่นะอันนี้สองร้อยห้าสิบรวมส่งสองร้อยห้าสิบรวมส่งเนี่ยมีสองกระถางนะ แต่สามร้อยรวมส่งเนี่ยเนี่ยป้ายสวยๆอย่างเงี้ย มีอยู่กระถางเดียวแล้วขึ้นกระถางหกไปแล้วเอาไป เอาไปเนี่ยยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ เอาไปตั้งกระถางขึ้นก่อนให้ใบมันดกๆไปเลยในกระถางนี้ก็ได้ครับเพราะว่าดินเรายังดีอยู่นะครับผม นี่สวยๆเลยเทพเทวฤทธิ์สวยมากครับเพิ่งมาเจอนี่ครับ วันนั้นมาไลฟ์อยู่แต่ เขายังไม่กลางไงใบเนี้ย ก็เลยไม่รู้ว่านี่ว่า นี่สวยมาก อันนี้คืออันนี้คืออะไรนะเดี๋ยวก่อน เท้าฮีรันนะครับ เท้าฮีรันต้นนี้กระถางหกนะครับใหญ่ๆกระถางหกนี่ขอสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ เท้าฮีรันนะครับมีสามกระถางครับขอสองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ ฝนก็ลงเม็ดแล้วครับตอนนี้ฝนไล่แล้วครับ ฝนลงเม็ดแล้ว นะครับฝนลงเม็ดแล้ว ถ่ายต่อยากแล้วฝนมันตกนะครับ กำลังลงเม็ดแล้วครับ นี่คือบอนนอกตู้ของสวนเราสวยๆ ไว้ตอนไหนเราก็จะถ่ายให้ดูตอนนั้นนะครับเพราะว่าสวยจริงๆครับเนี่ย หรือใครอยากได้ดารานพรัตน์นะครับ ดารานพรัตน์ผมก็ขายได้นะครับผม ขายทุกต้นเลยครับผมบอนที่สวนผมอ่ะผมตั้งประกวดผมก็ขายนะครับ ดารานพรัตน์นะครับเนี่ยสวยๆเลยนะ เนี่ยที่ผมตั้งเนี่ยสวยๆเลยนะดารานพรัตน์นะ นี่ครับกระถางละพันห้านะครับใครสู้ราคาผมก็ปล่อยให้นะครับปล่อย กระถางละพันห้านะครับมีอยู่สี่กระถางนะครับหนึ่งหนึ่งนะ สองนะครับสามนะครับสี่นะครับ อ่าเอาหนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะครับสี่นะครับผมปล่อยกระถางละพันห้านะครับดารานพรัตน์ หรือใครชอบต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมเลย ต้นนี้ผมจะยกไปงานที่ลพบุรีนะครับวันอาทิตย์นี้จะถึงนี่ครับ ต้นนี้ถ้าใครชอบก็เอาไปที่ หกพันนะครับ สวยๆเลยหกพันนะครับต้นนี้หกพันนะครับ หกพันสวยๆนะครับถ้าใครชอบก็เอาไปได้เลยนะครับ อ้าวไปไม่ได้ไปประกวดไม่ได้นะครับเนี่ยใบไหม้ ต้องยกออกครับ อึ๊บ จะยกออกมาให้ดูเลย สงสัยอยากผ่าทำจำนวนแล้วแหละ นี่ใบไหม้นะครับไปไม่ได้นะครับใบไหม้เราไปไม่ได้นะครับใบทิ้งเราก็ไปไม่ได้ครับทิ้งใบเราก็ไปไม่ได้ ถามว่าสวยไหมสวยจริงนะครับดาราต้นนี้ครับดำเข้มม่วงเลยครับ นี่ ต้นนี้ขายหกพันนะครับผม นะครับหกพันนะ อันนี้เป็นไม้ผมเอง เป็นไม้ที่ผมเอาไปประกวดนะครับต้นนี้เคยติดรางวัลที่สี่ที่งานศาลายานครปฐมมาแล้ว นะครับ ต้นนี้เอาหกพันนะดาราต้นนี้สวย สอง สี่หกแปดโอ้โหแปดใบนะ คือเขาทิ้งใบบ่อยมากครับต้นนี้แล้วก็ช้ำแต่ น่าจะอายุได้แหละ นะฮะ หัวก็น่าจะใหญ่แล้วแหละนี่เข้มเข้มเลยนะ พอใบแรกกลางมาก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับพอเขากัดสีเต็มที่ก็เข้มอย่างนี้ครับ ต้นนี้ให้อยู่หกพันนะครับหกพันรวมส่งไปเลยครับผมขายให้เลยนะครับหกพันรวมส่งนะครับต้นนี้ใหญ่ๆในกระถางสิบนะครับ กระถางสิบนิ้วนะครับแต่ถ้าเป็นต้นเล็กๆไม่เล็กมากครับกลางๆฮะผมขายให้กระถางละพันห้า รวมส่งให้ด้วยก็ได้นะพันห้า นะฮะ ลูกค้าเผื่อลูกค้าอยากได้ดารานพรัตน์ไปเลี้ยงครับ ดารานพรัตน์เป็นบอนสีที่มาแรงนะครับตอนนี้ มีต้นไหนจะขายอีกนะครับเดี๋ยวจะไป โอ้นี้ยังไม่ได้ปลูกนะครับนี่ผมผ่า ละอองทรายนะครับ ฝากติดตามละอองทรายด้วยนี่สวยๆเลย เพิ่งผ่าแต่ยังไม่ได้ปลูกเลยเป็นจอม นะครับ สวยๆไม้สวยๆที่สวนเยอะนะครับทักมาถามแม่ค้าดูได้นะครับ หรือว่าชอบต้นไหนก็ทักมาถามดูนะครับ เนี่ยครับกระบี่นายร้อยเป็นบอนที่แตกกอง่ายนะ